เกิดอะไรขึ้น โต้งทูพี ขอโทษ นิวนภัสสร กลางรายการหลังเคยทำให้เจ็บมาก่อน เรียกว่าเซอร์ไพรส์ผู้ชมและกรรมการ หลังจากที่รายการ Masked Singer สิบสอง เฉลยตัวศิลปินภายใต้ หน้ากากคิงโพดำ ซึ่งคือแรปเปอร์หนุ่มโต้งทูพีหรือโต้งพิทวัฒน์ โดยก่อนที่หน้ากากคิงโพดำจะโชว์เสียงร้องในเพลงที่สอง กรรมการอย่างนิวนภัสสร ที่กำลังคาดเดาตัวตนของบุคคลภายใต้หน้ากาก ก็พูดขึ้นมาว่าถ้าเป็นโต้งจริง ก็คือจำได้เพราะเคยทำให้ร้องไห้ แต่ยังขอไม่พูดถ้าเขาใช่โต้งค่อยเล่า งานนี้ทำเอาหลายคนอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อหลังจากที่โต้งทูพีถอดหน้ากากออกมาเจ้าตัวก็เล่าว่าจริงๆมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว ผมไม่รู้ว่ายังติดใจอยู่ ผมอยากจะขอโทษอีกครั้งละกันวันนั้นถ้าผมทำอะไรแล้วที่มันเจ็บขนาดนั้น ก่อนที่ทางกรรมการจะอึ้งไปตามกัน ว่าถึงขนาดเจ็บเลยเหรอจะบ้านแตกไหมส่วนพิธีกรกันกันตถาวร ก็ออกปากถามว่าอันนี้เล่าได้หรือเปล่าครับ ก่อนที่นิวนภัสสรถึงกับน้ำตาคลอพร้อมกับบอกว่ายังจำเหตุการณ์ตอนนั้นได้ ก็คืนนั้นคือแบบ เราเจอกันเขาชนหนูแล้วเลือดออกที่ปากแค่นั้นเอง งานนี้ทำเอาช็อต feel กันทั่วหน้า ก่อนที่โต้งจะพูดเสริมอีกว่า คือต้องขอโทษอีกครั้ง เพราะวันนั้นมันแตกแบบเลือดมันเยอะมากแล้วเจ็บมาก คือเป็นอะไรที่ผมแบบขอโทษครับ ขอโทษจริงๆ